หลังสอนรักปักอกกลางกองถ่ายหนังห้องหุ่นที่สาวพลอยรัตนรัตน์แสดงนำและหนุ่มเต็นท์กันกันจารึกทายาทกันตนาวัย 28 ปีนั่งเก้าอี้ผู้กำกับ และปลูกต้นรักกันมาร่วม 2 ปี ในที่สุดทั้งคู่ก็จูงมือกันเข้าประตูวิวาห์แล้วล่ะค่ะ แถมมีลูกทันใจเพราะฝ่ายหญิงตั้งท้องได้ 4 เดือนแล้วทำให้งานแต่งที่วางแผนว่าจะจัดในปีหน้าต้องเลื่อนมาเร็วขึ้นค่ะ โดยมีพิธีหมั้นและฉลองสมรสไปเมื่อวานนี้ ซึ่งเจ้าสาวป้ายแดงที่ควบตำแหน่งว่าที่คุณแม่ก็ออกปากดีใจ ที่มีเจ้าตัวน้อยอยู่ในท้อง สมความตั้งใจที่อยากจะมีลูกก่อนอายุ 30 ค่ะ
ดีใจมากแล้วเป็นสิ่งที่รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของแบบผู้หญิงคนคนหนึ่งมันเป็นเหมือนแบบเรากำลังจะ turn step เป็นอีก status หนึ่งแล้วอะค่ะ
ตื่นเต้นนะครับ แต่ก็ อยากเป็นคุณพ่อวัยรุ่นอยู่แล้ว จะดูแลพลอยให้ดีที่สุด แล้วก็รักตลอดไปครับ
นี่ <laughs> เช่นกันค่ะ
ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าคนบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีกันเพียบค่ะ ทั้งฉลองภักดีวิจิตรน้องสาวฝาแฝดเจ้าสาวเพชรนาระ จิ๊บปกฉัตรเปอารักษ์คริสหอวัง